สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสายฟ้ามาแชร์
มาแชร์ รายการที่จะมาแชร์เรื่องราวดีๆนะคะ ของเพื่อนๆชาวแฟลตรวมถึงอัปเดตข่าวสารค่ะจะอัปเดตนะคะ ทุกเดือนเดือนละ1ตอนค่ะ
และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปเข้าสู่ช่วงแรกนั่นคือช่วง News News
News News
ครับผมและตอนนี้นะเรามาดูเรื่องที่เป็นที่สนใจของคนทั่วไปกันดีกว่านั่นคือ Flash Hero นะครับ
ค่ะ
จะบอกว่าปัจจุบันนะฮะมีคนเข้าถึงเป็นแสนแล้วนะฮะ
เยอะมากเลยนะคะคุณคริส
ครับผมแสนคนนึกว่าจะเล่นแสนสาหัสนะ <laughs> เรามาเริ่มที่พี่ Flash Hero คนแรกเลยคุณสศิธรทรงสิริสาขาบางกะปินะครับผมตอนที่สศิธรทำงานอยู่เนี่ยนะฮะอยู่ดีๆครับมีคนโอนเงินเข้ามาฮะโอนเข้ามาผิดครับเลยตัดสินใจครับโทรไปที่ธนาคารครับแต่ว่าเข้าใจครับว่าตัวของข้อมูลลูกค้าเนี่ยมันเป็นความลับเนาะไม่สามารถให้กันได้นะครับคุณสศิธรเลยรอฮะจนเวลาล่วงเลยไป3วันมีคนติดต่อเข้ามานั่นคือเจ้าของเงินพี่สศิธรก็โอนเงินครบทุกบาททุกสตางค์เลย
ของวิกก็มีมาเหมือนกันค่ะ เป็นเรื่องของความซื่อสัตย์เหมือนกันนะคะ คุณทวัชชัยนะคะ วัชรศิลป์สาขาขนอมค่ะ ท่านนี้นะคะ ระหว่างที่ไปส่งพัสดุให้ลูกค้าแล้วก็มีการเก็บตังค์แบบปลายทางกลับมา
ครับ
ปรากฏว่าลูกค้าให้เงินเกินค่ะคุณคริส แต่ด้วยความซื่อสัตย์นะคะ จึงติดต่อหาลูกค้าแล้วก็นำเงินส่งคืนไปค่ะ ถือว่าสร้างความประทับใจให้กับลูกค้ามากๆเลยค่ะ
และมาดูฮีโร่คนต่อไปนะครับคุณธนวัฒน์สิงห์ป้องนะครับสาขาหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเขาเล่าว่านะครับระหว่างที่ทำงานนะครับเป็นอุบัติเหตุนะครับเกิดขึ้นนะเขาไม่รอรีครับรีบเข้าไปช่วยเลยและติดต่อโรงพยาบาลต่อไปครับผมและคนสุดท้ายครับคือคุณวราวุฒิอินเตี้ยนะครับสาขาท่าแซะจังหวัดชุมพรครับคุณวราวุฒินะครับเขาเล่าให้ผมฟังว่าวันที่เขาทำงานลูกค้ามาส่งพัสดุครับแล้วเอาเงินใส่ซองหนึ่งเอาไว้แต่ขากลับครับหยิบซองผิดไปนะครับทำให้ลืมซองเงินไว้คุณวราวุฒิเลยรีบติดต่อหาลูกค้าครับเพื่อทำการคืนเงินและที่สำคัญครับลูกค้าคนนี้นะชื่นชมคุณวราวุฒิเรื่องการบริการอีกด้วยครับ
ก็ต้องขอปรบมือให้กับเราฮีโร่ทุกท่านเลยนะคะ ซึ่งที่เรานำมาแชร์วันนี้นะคะ เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะคุณคริส
ครับ
เพื่อนๆสามารถติดตาม Flash Hero นะคะ ได้ที่ Facebook นะคะ Flash Community ค่ะ ประกันสังคมค่ะ เปิดให้นายจ้างนะคะ ลงทะเบียนฉีดวัคซีนแก่ลูกจ้าง ซึ่งบริษัทของเราก็เพิ่งเปิดลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ การเตรียมตัวก่อนฉีดวัคซีนนะคะ ข้อแรกเลยคือต้องพักผ่อนให้เพียงพอก่อนฉีดวัคซีนค่ะ เพื่อไม่ให้ร่างกายอ่อนเพลียนะคะ ข้อ 2 ค่ะ ทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ดื่มน้ำดื่มให้เพียงพอนะคะ ข้อ 3 ค่ะสำรวจอาการค่ะ หากมีไข้สูงนะคะ ให้เลื่อนนัดวันฉีดไปก่อน ข้อ 4 ค่ะ ผู้ที่มีโรคประจำตัวนะคะ สามารถทานยาได้ตามปกติ เว้นแต่แพทย์สั่งงดนะคะ แล้วก็ข้อ 5 นะคะ ก่อนวันฉีดค่ะ ไม่ควรทานยาลดปวดหรือยาลดไข้นะคะ เพราะว่า มันจะเป็นการบดบังการตอบสนองต่อวัคซีนค่ะ และสำหรับหลังฉีดนะคะ บางรายนะคะอาจจะมีอาการปวดตัวนะคะ อ่อนเพลียบวมแดงบริเวณที่ฉีดนะคะ สิ่งที่ควรทำเลยคือพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ แล้วก็ทานยาลดปวดนะคะ แต่ถ้าหากทานแล้วยังไม่อาการยังไม่ทุเลาลงนะคะ ยังมีไข้ขึ้นสูง มีผื่นแดงนะคะ แน่นหน้าอกหรือกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ แนะนำว่าให้ไปพบแพทย์ค่ะ หรือโทรสายด่วนเจ็บป่วยฉุกเฉินนะคะ 1669 ค่ะ
และที่สำคัญถ้าฉีดวัคซีนแล้วก็อย่าชะล่าใจนะครับให้ดูแลตัวเองเพิ่มเติมด้วยกินร้อนช้อนส่วนตัวนะครับหากจำเป็นต้องออกไปนอกบ้านจริงๆให้สวมแมสและสังเกตตัวเองเยอะๆนะฮะถ้ามีอาการนะครับหรือว่าต้องสงสัยสามารถไปพบแพทย์ได้นะครับอยากจะให้ทุกคนนะครับในช่วงนี้กาดไม่ตกนะครับครับผมยังไงแล้วนะครับทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องเนี่ยผมอยากให้ทั้งคุณวิและก็ผู้ชมทางบ้านไปดูวิดีโอก่อนดีกว่า
เหมือนกำลังจะหาอะไรตรงผ้าม่าน
ดูดีๆครับ โอ้โหออกมาแล้วฮะโอ้โหนอนฮะ
นอนตุ๊กแก
นอน
ตัวใหญ่มาก
ใช่นะฮะตัวเขื่องเลยคุณอนันต์จอกสถิตนะครับสาขามหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับคือตอนไปส่งพัสดุเนี่ยลูกค้านะครับก็ให้พี่อนันต์เนี่ยนะครับช่วยจับตุ๊กแกออกจากบ้านให้หน่อยนะครับเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะครับและเรื่องสุดท้ายนะครับคุณกฤษดามาใบนะครับสาขาสวนพริกไทยคือมีลูกค้าครับชมคุณกฤษดามาใบมาหลังไมค์เลยนะฮะว่าไม่ว่าจะฝนตกแดดออกของเยอะของน้อยนะครับก็เต็มใจบริการครับแล้วแถมบริการดีมีมารยาทด้วยเต็ม10ไม่หักสักคะแนน
สวัสดีครับกฤษดามาใบนะครับผมตัวนี้มันเป็นงานบริการ คิดถึงส่งถึงฝนจะตกแดดจะออกยังไงเราก็ต้องไปรับงานให้ลูกค้าครับมีตัวไหนที่เราส่งไม่ได้เราก็คุยกับลูกค้าลูกค้าเข้าใจเหมือนกันงานทุกอย่างมันก็มีอุปสรรคทั้งหมดครับแต่ว่าถ้าเราใจเย็นแล้วก็สู้กับมันนะฮะขอแค่ว่าใจเย็นนะครับแล้วก็ยอมรับในจุดนั้นให้ได้มันก็ปรับตัวเข้าหากันได้นะครับ
ครับผมถือเป็นเทคนิคดีๆมากเลยนะครับขอบคุณคุณกฤษดามาใบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
และอย่าลืมนะคะเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องราวดีๆอยากจะมาแชร์กันนะคะหรือพบเห็น Flash Hero ค่ะสามารถส่งหาเรานะคะได้ทาง Inbox เลยติดตาม Flash Community ค่ะ Facebook ค่ะ TikTok และ YouTube Flash Community ค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาถ่ายรูปปิดท้ายกัน